นุ๊ก สุทธิดาป่วยมะเร็งมาเกือบ 2 ปี ปวดใจสามีไม่เชื่อว่าเมียเป็น อดีตนักร้องร่างเล็กนุ๊ก สุทธิดาอัปเดตอาการป่วยมะเร็งมา หลังรักษามาเกือบ 2 ปีสุดปวดใจสามีไม่เชื่อว่าเมียเป็น หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักร้องสาวร่างเล็กสุดฮอตในยุค 90 อย่างนุ๊ก สุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยา ซึ่งปัจจุบันทางด้านนุ๊ก สุทธิดานั้นได้ป่วยเป็นมะเร็งแต่อาการดีขึ้นแล้ว แต่ยังต้องคอยติดตามอาการของโรคอยู่เสมอ รวมถึงเจ้าตัวยังได้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนื่องจากผลข้างเคียงของการรักษาโรคมะเร็งด้วย และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านนุ๊ก สุทธิดานั้นได้แต่งงานกับสามีคนใหม่มูฮัมหมัดฮากิม บินอาซาฮา มีลูกชายด้วยกัน1คน ได้แก่ น้องอดัมและอาศัยอยู่กับลูกชายของอดีตสามี ป้อประตูน้ำ อย่างน้องปิปโป้และน้องปาแปงด้วยกัน ล่าสุดทางด้านนุ๊ก สุทธิดาได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยล่าสุดว่าตอนนี้ตัดไปไทรอยด์ตัดไปแล้ว รวมถึงต่อมน้ำเหลืองด้วยอีก 18 จัดก็ยังเจอก้อนมะเร็งอยู่ ตอนนี้เราก็อัลตราซาวด์ดูทุกๆ 6 เดือน คุณหมอก็แจ้งว่ามันยังอยู่ในโซนที่เรารับได้ ก็ follow กันต่อไป ส่วนอาการป่วยมะเร็งก็เหนื่อยง่ายบ้าง ผมร่วงเราก็พยายามอยู่กับมัน หลายๆคนถ้าพูดว่ามะเร็งก็กลัว แต่เราก็มองว่ามันก็แค่มะเร็ง บางทีก็ทำให้เราตระหนักถึงการตายอย่างแท้จริง ทำให้เรารู้ว่าการตายมันแค่เอื้อมจริงๆ เลยทำให้เรามีเป้าหมายในการที่จะใช้ชีวิตต่อๆไปว่าเราอยู่เพื่อใคร นอกเหนือจากนี้ทางด้านนุ๊ก สุทธิดายังกล่าวอีกว่า เชื่อไหมสามีหน่อยว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งจริงๆ เราก็บอกว่าเธอฉันเป็นมะเร็งนะ ผ่าตัดวันนี้ขับรถไปคนเดียว หรือแม้ ไปกลืนแร่ ที่เหมือนกับการให้คีโม ก็ไปคนเดียว สามีไม่มาดูเลย จนเพื่อนเอาชิ้นเนื้อไปให้ดู เขาก็เหมือนจะเชื่อ แต่ทุกวันนี้ก็ยังถามตลอดต้องไปหาหมอทุกกี่เดือน เหมือนลองใจเราว่าไปจริงไหม